สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นไม้ยางนานะครับ บริเวณ ทางหน้าเนาะทางหน้าก่อนทางที่จะไปเข้าสวนยางพารานะครับ ซึ่งนะครับโอ้โห ผมต้องบอกเลยว่ามีแต่ต้นสูงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ความสูงของเขานี่นู่นแหละครับ ประมาณสัก20กว่าถึง30เมตรเลยนะครับคุณผู้ชม สวยงามประทับใจมากๆเลยนะครับโอ้ นี่ครับต้นยางนาทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณนี้เนาะ พื้นที่ที่ปลูกนี่ไม่ได้เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าการปลูกนี่ เน้นเฉพาะยางนาอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็เลยดูแบบดูงามตาเนาะนะครับ นี่ครับ ระยะห่างอยู่ที่2เมตรครับคุณผู้ชมครับ2เมตรคูณ3เมตรนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ทางที่จะเข้าไปในสวนเนาะ นะครับ ก็จะอยู่ที่3เมตรนะครับ ส่วนระหว่างต้นจะอยู่ที่2เมตรนะครับ นี่ครับ เป็นยางพาราที่อยู่ในฤดูแล้งนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ ความหนาว หายไปจากประเทศไทยแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้ยนี่ครับตอนเย็นๆเนาะที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูนี่นะครับ ดวงอาทิตย์สีแบบ สีหมากเนาะสีหมากสุกนี่นะครับ ก็เลยดูงดงามตานะครับ เนี่ย ก็ถือว่าวันนี้เนาะนะครับ มาพามาดูป่าย่อมๆนะครับ ป่าย่อมๆพื้นที่ ประมาณสักไม่ถึงงานนะครับ <laughs> เกือบหนึ่งงานประมาณนี้นะครับ พื้นที่ประมาณสักหนึ่งงานนะครับนี่ ผมจินตนาการไปได้เลยว่าใน ช่วงเวลาที่เป็นฤดูฝนนะครับ แถวนี้นะครับ เจ้าของสวนที่ปลูกไว้นี่คงจะได้เก็บเห็ดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เห็ดที่จะชอบเกิดก็คือเห็ดละโงกนะครับ นอกจากนี้ยังมีอาจจะมีเห็ดโคนเนาะเห็ดน้ำหมากเห็ดอะไรพวกนี้ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนาะนะครับเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ เชื้อเห็ดนี่มันไม่ได้ แพร่กระจายตัวนะครับ มันก็เลยไม่มีเห็ดเกิดนะครับ มันแล้งเนาะนะครับ เชื้อเห็ดนี่มันจะออก มาพร้อมกับฝนนะครับ เพราะว่ามันมีการทับถมเนาะของ เศษใบไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับ รวมไปถึง มีความชื้นเข้ามานะครับ มันก็จะเกิดเห็ดขึ้นมาได้นะครับ อ่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องเห็ดเนาะ ต่อไปมาพูดถึงเรื่องของ ต้นไม้ยางนาที่เราเห็นนี่นะครับ ก็ถือว่าไม้ยางนานี่เป็นไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ๆเลยนะครับสำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม้ยางนานี่ เรียกได้ว่าเป็นไม้ที่สารพัดประโยชน์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ วันหนึ่งเนาะนะครับ มีคนมาดูคลิปของผมนะครับ เป็นคลิปที่ผมถ่ายมาจากสวนของตัวเองมีคนมาถามผมว่าปลูกทำไมยางนานะครับผมก็เลยอธิบายไปว่าอ๋อผมปลูกนี่ก็คือ วัตถุประสงค์หลักของผมก็คืออยากจะได้ ป่านะครับ อยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรานะครับ ในช่วงเวลาที่ใกล้ๆที่สุดเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เขียวแล้วนะครับ ต้นไม้ผม3ปีกว่าๆแล้วนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับในขั้นแรกของผมแล้วนะครับ ขั้นที่2ก็คือในระยะ กลางนะครับ เมื่อกี้เป็นระยะต้นเนาะนะครับ ระยะกลางก็คือนะครับ ก็จะเอาไว้มอบให้กับลูกนะครับ ต่อไปเป็นมรดกให้กับลูกนะ แต่ว่าถ้าผมอายุสัก 60-70 ปีนะครับ แล้วไม่ค่อยมีตังค์ผมก็ตัดขายเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ในระยะเวลานั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ถือว่าเป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ ปลูกไว้ในพื้นที่นะครับ สวนยางพารานะครับ ก็ วันหนึ่งยางพารานี่มันก็ต้องหมดอายุของมันนะครับ ประมาณสัก30 ปี30 กว่าปีนี่มันก็หมดอายุของมันแล้วผ่านสวนยางพารานี่เนาะ เราก็ต้องตัดมันออกนะครับ น้ำยางมันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ หน้าที่ของเราก็คือจะต้อง ทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตเร็วที่สุดนะครับ ผมก็จะตัดสางต้นไม้ออกบางต้นนะ ระยะที่ผมปลูกก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับระยะประมาณสัก2 เมตรคูณ3 เมตรนะครับเหมือนกับป่าอย่างนี้แหละ ซึ่งนะครับผมไปดูงานมานะครับคุณผู้ชม การปลูกระยะ2 เมตรนะครับคูณ4 เมตรเนาะที่ผมไปดูงานมานี่ นะครับ ปรากฏว่าอายุ10 กว่าปีนะครับมันไม่ค่อยโตนะครับ ต้นไม้มันไม่ค่อยโต ผมก็ต้องมีการตัดสางออกเพื่อที่จะให้มันโตนะครับ นะครับ สมมติว่าต้นนี้เนาะนะครับต้นนี้มาหาต้นนี้ไปหาต้นนู้นผมจะตัดต้นนี้ออกก่อนครับ เอาเนื้อไม้ไปใช้งานนะครับ ถามว่าเอาไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าอย่างคิดอะไรไม่ออกเลยจริงๆก็เอาไปเผาถ่านได้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นถ่านได้นะครับ หรือว่าเอาเนี้ยไปเป็น ไม้เครื่องเรือนต่างๆเนาะนะครับ แต่ไม้ยางพารานี่เป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งจ๋าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนื้อของเขานี่ก็จะอยู่กลางๆนะครับ สามารถเอาไปเป็น ส่วนไม้โครงสร้างที่ไม่จำเป็นที่จะต้องถูก แดดถูกฝนมากนักนะครับ เพราะว่าถ้ามันถูกแดดถูกฝนมากๆนี่ไม้ยางพารานี่มันไม่ทนขนาดนั้นครับ อายุของมันก็จะสั้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่ทำงานผมนี่เห็นต้นใหญ่กว่านี้ต้นหนึ่งนะครับเขาตัดลงนะครับ แล้ววางทิ้งกับพื้นไว้ประมาณสัก2-3 ปี เนื้อนี่มันยุ่ยนะครับ มันยุ่ยมากๆเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามัน ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งไม้ยางนานี่นะ แต่ว่าเอาไว้ในร่มนี่โอ้โหได้ยาวๆเลยครับ30-40 ปีนี่ก็สามารถอยู่ได้นะครับ ขอแต่ว่ามันไม่มีพวก แมงที่มาเจาะไม้นะครับ พวกมอดพวกอะไรก็เนาะนะครับ ก็ต้อง ใช้สารกำจัดป้องกันไว้ก่อนนะครับ อาจจะดีกว่าเนาะดีกว่าแก้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นตะกูนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็เป็นต้นไม้ที่สูงนะครับ ช่วงหนึ่งนะ แถวบ้านผมนี่เห็นเขาปลูกหลายหลายที่อยู่นะครับ เพราะว่ามีคนมาโฆษณาว่าจะมีการมารับซื้อนะครับ ต้นตะกูยักษ์ แต่ระยะต่อมานี่นะครับ ไม่มีคนมารับซื้อสักทีนะครับ คนมา ให้ลงทุนน่ะปลูกเนี่ย นะครับ คือเขาจะขายต้นพันธุ์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนมาซื้อนะครับ แต่ว่าอนาคตไม่รู้นะครับ อาจจะมีการมาซื้อนะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะ เป็นไม้ที่โตเร็วและสูงมากนะครับ นี่ครับต้นตะกูนะครับ
ไหมแล้วก็พี่เขียว
นี่ครับ สวยครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ไม่ถึงไร่นะครับแต่ว่าต้นยางนาก็ถือว่างดงามเดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูสักแถวๆตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็ตะกูนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยมองย้อนกลับไปทางที่เรามานะครับนี่ครับอุ้ยสวยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ป่านะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้ไม่ถึงไร่นะครับเป็นตัวอย่างให้ได้อย่างดีเลยนะครับ นี่ ถ้าเราอยากได้ป่าเราปลูกแค่นั้นเองครับคุณผู้ชมครับ นี่นับจำนวนต้นนี่ประมาณสัก30กว่าต้นนะครับบริเวณนี้นะครับ ไอ้ประเภทปลวกนะครับประเภทปลวกอะไรที่มันอยู่ตามนี้นะ พวกเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถึงเวลาฝนตกออกมามันก็จะชะนะครับพวกปลวกพวกนี้นะครับ มันไม่ทำลายไปถึงแก่นอะไรดอกนะครับมันก็จะอยู่ที่เปลือกแค่นั้นแหละนะครับเปลือกมันหนาอยู่แล้วนะครับต้นไม้พวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ต้นหนึ่งมาก็จะแตกออกเป็นสองนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมีการปลูกไม้ยูคาลิปตัสนะครับซึ่งถามว่าดีไหมไม้ยูคาลิปตัส ก็ถือว่าดีนะครับเป็นไม้ที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ สมมติว่าอยากจะทำกระท่อมน้อยเนาะ ก็ตัดไม้ยูคาเนี่ยไปเป็น บริเวณตอกติดกับ ตะปูที่ <laughs> ทำหลังคานี่ครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ อู้เห็ดออกแน่ๆครับคุณผู้ชมครับตอนที่มีฤดูกาลเห็ดเชื่อผมเถอะนะครับ <laughs> ผมออกไปหาเก็บ <laughs> อยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าผมนี่ไม่ค่อยโชคดีเรื่องเห็ดเท่าไหร่ แต่ก็เห็นอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่โชคดีไม่เห็นเลยเห็นอยู่นะครับแต่ว่าสู้มืออาชีพเขาไม่ได้ มืออาชีพเขานี่เหมือนก็จะมีช่องทางมีวิธีการ <laughs> ก็ไปหายังไงเขาก็หาได้นะครับไม่รู้ว่ามีสูตรแบบไหนพิเศษหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นต้นตะกูเช่นกันนะครับ อันนี้ต้นมันจะเป็นต้นหาดนะครับต้นหาด นะครับ เนี่ยอยากจะได้ปลาปลูกเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับถ้าใครมีน้ำก็ปลูกได้แล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีระบบน้ำที่ดีนะครับ แนะนำให้ปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับ ใครมีที่นาเยอะนะครับอยากจะปลูกป่าก็ เอารถมาดันดินนะแล้วก็ทำเป็นคันนาใหญ่ๆหน่อยก็ปลูกได้เลยนะครับ สวยครับคุณผู้ชมครับอากาศก็ดีด้วยนะครับมีพื้นที่ร่มนะครับอย่างบริเวณนี้เนาะนะครับ อาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากประทับใจนะครับ สมมุติบริเวณนี้นะครับ เราอยากจะให้มันดูดีมันก็ไม่ยากครับคุณผู้ชมครับปัดกวาดดีๆเนาะนะครับ เราก็สามารถที่จะมีพื้นที่นะครับใช้พื้นที่เหล่านี้ได้เอาเก็บพวกนี้ออกไปเอาไปทำฟืนทำอะไรได้นะครับ เอาเปลมาผูกนอนนะครับเนี่ยก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ อากาศดีๆนะครับ สมมติว่านะครับวันหนึ่งเนาะเราอยากได้ไม้ไปใช้ประโยชน์เราก็ตัดไปนะครับตัดบางต้นเว้นไว้ บางต้นนะครับก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ สุดยอดนะครับ ผมชอบครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชอบเหมือนผมไหมต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเจอสวนเล็กสวนใหญ่นะครับ ผมก็อยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ รับชมกันนะครับสวนนี้อยู่ที่ นิคมนะครับ นิคมบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่มาชมต้นไม้ป่ากับผมนะครับ แม้ว่าจะเป็นสวนเล็กๆไม่ถึง1งาน แต่ก็ประทับใจมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เรื่องดีชาแนลขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ